แม่ถ้ามีตั๋วผมคงขึ้นไปแล้วเนาะแต่น่าเสียดายจังไม่มีตั๋วขึ้นเลย ก็อยู่บ้านนะครับไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะก็ถ่ายรถไฟนี่แหละโอเคกำลังมานะครับ112เด่นชัยกรุงเทพ กะจะเอาถึงเวลาให้ตรงเลยใช่ไหม เหมือนเมื่อคืนนะครับด่วน52ผ่านตรงเวลาเป๊ะ เที่ยงคืน44นาทีนะครับ โห กะจะเอาให้แม่นเลยใช่ไหม โอเคกำลังมานะครับ112เด่นชัยกรุงเทพ ส่วนรถเร็ว111นะครับตอนนี้รถเพิ่งออกจากสถานีช่องแคนะครับ ตอนนี้รถล่าช้า78นาทีครับ ต้นทาง111เนี่ยกรุงเทพเด่นชัยเนี่ยล่าช้ามา55นาที ตอนนี้นะครับเพิ่งออกจากช่องแคมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ล่าช้าทั้งหมดล่าช้าเพิ่มขึ้นนะครับเป็น78นาที โอเคนะครับรถไฟเข้าราง2เกิดข้อผิดพลาดอะไรหรือเปล่า111ยังมาไม่ถึงเลย เพราะว่าตอนนี้111เพิ่งออกจากช่องแคมานะครับ รถล่าช้ามาทั้งหมด78นาที ส่วนด่วนพิเศษที่7ตอนนี้นำหน้า111มาเป็นที่เรียบร้อยครับ รถเพิ่งผ่านสถานีบ้านตาคี รถล่าช้า36นาที สถานีต่อถัดไปของรถด่วนพิเศษ7คือนครสวรรค์ ผ่านชุมแสงปั๊บไปจอดทีที่สถานีตะพานหินพิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์ศิลาอาสน์เด่นชัยบ้านปิ่นนครลำปางขุนตาลำพูนและสถานีเชียงใหม่เป็นสถานีปลายทางโอเคมาแล้วนะครับ112เด่นชัยกรุงเทพ มันก็คือชุดของ107เมื่อคืนนั่นแหละครับแต่แค่ตัดรถนอนออกไป112ครับไม่ใช่212ถ้า212มันเป็นช่วงเช้าครับ ถ้าเป็น212เป็นในช่วงเช้านะครับอันนี้เป็นในช่วง5โมงเช้าโอเคมาแล้วครับ112อัลสตอม4225ทำขบวนครับ ที่ทำ107มาเมื่อคืนนั่นแหละ ล่าช้า42นาทีนะครับเมื่อคืนนี้ นี่นะครับ112เด่นชัยกรุงเทพ มีแค่5คันเท่านั้นเอง ตัดรถหน้าชั้น2เขาลงออกไปนะครับ
ชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ที่สถานีสตสองลงสถานีชุมแสง ตัวต่อสิ่งของและสำนักของท่านตามลงจากก็บริให้ถูกต้องเลยครับ
112นะครับ
รถไปเที่ยวในชานชาลาที่ 2
เด่นชัยกรุงเทพ
เป็นรถเร็วเที่ยวร่องที่ 112
มีตั๋วเชิญขึ้นครับ
จากสถานีเด่นชัยไปทางสถานีกรุงเทพ มีตัวโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็นำสิ่งของและสำนักของท่านตามที่ตรวจเป็นที่เรียบร้อยครับ ทีนี้ออกจากสถานีแสงในเวลา 12:03 น.ครับ
รถจะออกตอนเที่ยง3 นาทีนะครับไม่รู้ล้อหลีกหรือเปล่า ล้อหลีก รถสินค้านะครับนะ ถ้าล้อหลีกรถสินค้าผมว่าใช่ว่ะ แต่จะเป็นขบวนอะไรมารอดูกัน โอ้หัวแม่งอยู่ตรงนั้นพอดีเลย สุดจัด โอเค ก็ ใครที่รอขบวนรถเร็ว111นะครับ ผมบอกนะครับว่าต้องทำใจนะ โอเค งั้นเอาเป็นว่า111ยังมาไม่ถึงเลย เพราะว่าล่าสุดเพิ่งออกจากช่องแคนะครับตอนนี้ รถยังล่าช้าอยู่ที่78 นาทีนะครับสำหรับรถเร็ว111วันนี้ล่าช้ามาโคตรเยอะเลย ไม่รู้ผ่านโพธิ์ทองมายังนะครับเพราะว่า111ออกช่องแคมาแล้วจะมาจอดทิ้งที่บ้านตาคี หนองโพ นครสวรรค์ปากน้ำโพทับกิจ แล้วก็ชุมแสง นี่นะ อัลสตอม4225เหมือนใช้สีใหม่เลยนะครับ โอเค ทวน112นะครับ รถเร็ว112หลังจากที่ออกชุมแสงไปแล้วนะครับ รถจะไปจอดที่นี่สถานีทับกิจปากน้ำโพนครสวรรค์หนองโพบ้านตาคีช่องแคจันเสนบ้านหมี่ลพบุรีหนองโดบ้านหมอท่าเรือหนองวิวัฒน์ชุมทางบ้านภาชีพระแก้วมาพระจันทร์อยุธยา จากประสบการณ์ที่เคยนั่งนะครับบางปะอินเชียงรากรังสิตดอนเมืองหลักสี่บางเขนนิคมรถไฟกม.11ชุมทางบางซื่อสามเสน และ112จะไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟกรุงเทพ ก็111ก็ยังไม่มานะครับยังมาไม่ถึง รถล่าช้ามา70กว่านาที โดยพิเศษที่7ล่าช้ามาแค่30กว่านาทีเท่านั้นเอง มีตั๋วซะหน่อยผมคงนั่งไปละ มีคนจะขโมยซีนผมซะละ112นะครับเที่ยวล่อง รถเที่ยวนี้เข้ากรุงเทพนะครับ โปรโมทให้เลย112เข้ากรุงเทพนะครับ ก็ใครที่จะเดินทางไป นครสวรรค์ลพบุรีอยุธยากรุงเทพ นะขึ้นขบวนนี้ได้เลยครับ เอ๊ะมันชักคุ้นๆรอหลีกหรือเปล่า โอเคนะครับ ในกรณีที่ว่าอ่ะพูดโดยนายเนาะ ในกรณีที่ว่าถ้าเรามีตั๋วแล้ว เราบังเอิญลืมของนะครับ ควรทำไง โอเค112จอดนานนะครับ15นาทีจอดตอน 12.03 น.ถามว่าเราลืมของเนี่ยตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาออกเนี่ย เราสามารถลงมาเอาของได้ไหมได้ครับ บ้านผมอยู่แค่นี้เองผมสามารถเดินไปเอาได้ โอเค ก็ แต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งที่ว่า ครอบครัวของเราอ่ะขึ้นไปบนรถไฟล่ะ แล้วบังเอิญรถมันออกไปแล้วอ่ะแล้วลืมลงใหม่แล้วลืมลงอ่ะควรทำไงอ่ะ ก็ต้องไปลงสถานีข้างหน้าครับ อย่างเช่นทับกิจเป็นต้น อย่างสมมติว่าผมเนี่ย พาย่าขึ้นไป แล้วผมไม่มีตั๋ว มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเป็นบัตรเล็กๆนะครับนะ เหมือนเป็นบัตรเล็กๆสมัยก่อนอ่ะนั่นแหละตรงป้ายหยุดรถจะมีนะครับนะถ้าขึ้นมาจาก ป้ายหยุดรถ โอเค กรณีที่3ถ้าเราขึ้นจากป้ายหยุดรถเราจะมีตั๋วไหม มีครับ พนักงานที่เขาแบบเก๊กเก๊กเก๊กที่หนีบตั๋ว บนขบวนรถอ่ะ เขาทำให้ครับ มีเด็กเล็กบ๊ายบายนะครับ โอเค น่าจะไปรอหลีกนะครับแค่จอดรอเหมือนเป็นการหลีกเฉยๆทั้งที่ความจริงไม่ได้หลีก ห่วงทางสะดวกครับ โอเค ไม่รู้111ถึงสถานีบ้านตาคีหรือยังนะครับ รถยังมาไม่ถึงเลย111ยังมาไม่ถึงเลยนะครับตอนนี้กรุงเทพเด่นชัย แต่ขบวนที่กำลังจะมาถึงแน่นอนเนี่ยเป็นรถด่วนพิเศษที่7นำหน้ามาก่อนเลย เดี๋ยวถ่ายแน่นอนนะครับผมถ่ายอยู่แล้ว ก็อย่างที่บอกนะครับว่า112 117เนี่ย3ขบวนนี้จะลงเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แต่ในเมื่อวันพรุ่งนี้เนี่ยมันเป็นวันหยุดวันพ่อนะครับผมก็จะลง จะเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยคนเดินทางจะเยอะหรือน้อยลง ถ้าวันปกติเนี่ยเดินทางเยอะเดินทางน้อยไม่ว่ากันนะครับ แต่ในช่วงปีใหม่นี่แหละจะเป็นช่วงที่ว่า คนจะเดินทางกลับกันเยอะ อ่ะอย่าง112อย่างเงี้ย บางคนนั่งมาลงชุมแสงสมมุตินะครับ บางคนนั่งมาลงชุมแสงบางคนนั่งมาลง บางคนไปลงที่กรุงเทพก็มีนะครับเพราะว่าบ้านเขาอยู่นู่นเนาะจากกรุงเทพมาทำงานที่ชุมแสงอย่างเงี้ย โอเค คนจะเดินทางเยอะช่วงปีใหม่นะครับเทศกาลต่างๆอย่างเช่นเขาดาว เทศกาลสงกรานต์อย่างนี้นะครับ รถไฟก็จะมีการ เพิ่มขบวนโดยสารเข้ามานะครับเป็นรถพิเศษช่วยการโดยสารอย่างเช่นขบวน 969 970 เป็นต้น ต้นทางกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพ อ่ะ จอดสถานีอะไรบ้างอันนี้สมมุตินะครับอย่าง 969 จะจอดกรุงเทพสามเสนชุมทางบางซื่อบางเขนหลักสี่ดอนเมืองรังสิตอยุธยาลพบุรีนครสวรรค์ชุมแสง ตะพานหินพิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์ศิลาอาสน์เด่นชัย บ้านปิ่นแม่เมาะนครลำปางขุนตาลำพูนและเชียงใหม่เป็นต้น ประมาณนี้ โอเค สรุปว่ารอหลีกนะครับแต่มันรอนานอยู่แล้วแหละ ยังตามเวลาอยู่ยังไม่ได้เสียเวลานะครับโอเคก็ กำลังมานะครับรถสินค้าไม่รู้ใช่หรือเปล่า น่าจะเป็นขบวน633หรือเปล่า ไม่แน่ใจเป็นด่วนดำนะครับ โอเค รถยังไม่ออกนะครับ ทั้งที่ความจริงอ่ะจะรอหลีกอ่ะ111ไม่ก็7แต่วันนี้มันพลิกผัน กลับกลายเป็นว่า2ขบวนเนี้ย1117ล่าช้าทั้งคู่ ทำให้รถสินค้ามาก่อนเลย เราจะมาดูสิครับว่าขบวนที่จะมาเป็นรถสินค้าขบวนอะไร ยังไม่ใช่111กับ7นะครับยังไม่ใช่ ขบวน7นี้ผ่านแน่นอนไม่ได้จอดนะ โอเคมาแล้ว ใช่หรือเปล่าวะ น่าจะเป็นโดดดำ633บึงพระแม่น้ำ เฮ้ยไม่ใช่แม่น้ำบึงพระ พูดผิดนะครับอันนั้นมาเที่ยวล่อง โอเค ระวังรถด้วยนะครับ โอเคไฟเขียวนะครับผ่าน โอเค มาแล้วครับรถสินค้าขบวนอะไรเนี่ย เป็น633หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อน น้าต้อมมาเจอกันนะครับ425เจอกับ4อะไรหมายเลขอะไรมาเราดูกัน โอเคต้องใช่นะครับด่วนดำ633อ๋อโอเคล้อหลีกกับด่วนดำนะครับนึกว่าไม่ล้อหลีก โอเคขบวน633ครับด่วนดำรถสินค้า เอาตอมนะฮะ นกแยงสีแดงเอาตอม 4413ด่วนดำ633นะครับ117ยังมาไม่ถึงเลย โอเค เป็นรถด่วนดำ633นะครับรถสินค้าแม่น้ำบึงพระ แม่น้ำอยู่ในกรุงเทพนะครับ ส่วนบึงพระอยู่จังหวัดพิษณุโลก โอเค ใกล้เวลาออกแล้วครับ112อีกประมาณ2นาที โอเค บ๊ายบายเด็กน้อยนะครับบ๊ายบาย มาเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันดีกว่า ต่อนะครับเมื่อกี้เมื่อยมือ จอดตามเวลาออกตามเวลาอีกสุดยอดครับโอ้ย นี่นะครับให้ดูเลย เหมือนสีใหม่เนาะ ไฟเขียวแล้วครับได้เวลารถออก ออกตามเวลาครับ ไม่เสียเวลา เที่ยง3 นาที
ผมว่า ของสถานีต่อไปเกิดเพื่อ
บ๊ายบายเด็กน้อยนะครับ FC ตัวน้อย
และทำ ด้วย ต่อไป จะได้รับการส่ง
<laughs> นี่ครับมีเด็กน้อยบ๊ายบายด้วยนะฮะ โอเค112นะครับออกชุมแสงไปแล้วจะไปจอยทีมที่สถานีทับกิจป่าน้ำโพนครสวรรค์เด็กน้อยนะครับหนองโพบ้านดาคีช่องแคจันเสมบ้านหมี่ลพบุรีหนองโดนบ้านหมอท่าเรือหนองวิวัฒน์ชุมทางบ้านภาชีพระแก้วมาพระจันทร์อยุธยาบางปะอินเชียงรากรังสิตดอนเมืองหลักสี่บางเขนนิคมรถไฟกม.11ชุมทางบางซื่อสามเสนและจะไปที่สุดที่สถานีรถไฟกรุงเทพครับ โอเคตามเวลาครับตามเวลา โอเค111กับขบวน7ยังมาไม่ถึงนะครับ เราจะดูสิครับว่า2ขบวนนี้จะล่าช้ากันทั้งหมดกี่นาทีนะครับโอเคออกไปแล้วเรียบร้อย112